กำหนดอนาคต คดแค่ไหนไปดู
ครับผมนายดาบตำรวจสายันแคนติ ผู้บังคับหมู่งานจราจรสถานีตำรวจภูธรพลจังหวัดขอนแก่นครับจับนักพนันต่างคนก็ต่างวิ่งไล่นะครับไล่จับนักพนัน
นายคนนี้เป็นนักพนันหนีตำรวจอยู่ครับแต่วิ่งเร็วมากตำรวจวิ่งตามมาร่วมชั่วโมงนะเนี่ยยังจับไม่ได้เลยครับตำรวจจะแย่อยู่แล้ว หยุดเลย หยุดจะไม่ไหวแล้วจะไม่ไหวแล้ว โอ้ยโอ้ยไอ้นั่นน่ะยังเร็วอยู่เลยตำรวจจะไม่ไหวแล้วเอาเอาแย่แล้วแย่แล้วเอาไหวไหมไหวไหมไหวไหม โอ้ยไม่ไหวแล้วเอาเฮ้ยล่วงแล้วล่วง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 ไปแล้วตำรวจล่วงแล้ว
โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้ว ยอมแล้วเก่ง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  โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยไอ้นักพนันกลับมาทำไมวะกลับมาทำไมวะเนี่ย
เป็นไงพี่ ไม่ไหวอ่ะดิ
โอ้โหเฮ้ยมันมาเยาะเย้ยดูมันทำ
ผมบอกแล้วไอ้ นี่ผมยังนักวิ่งเก่าเลยที่สำคัญอ่ะเป็นตัวเขตด้วยพี่อ่ะไม่มีวันวิ่งตามผมทันหรอก
เอ้าเฮ้ยเอ้าเป็นไรวะเป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไร ช่วยด้วยแกเป็นอะไรของแกเฮ้ยเป็นอะไรอ่ะล้มล้มล้มไปเลยเฮ้ยอะไร
เอ้า เฮ้ย
แกล้งมาเนี่ย
ไอ้ตุ๋ยไอ้บ้าเป็นโรคหัวใจแล้วมาวิ่งทำไมเนี่ย
อ่ะฮะไอ้ตุ๋ยเป็นโรคหัวใจนักกีฬาเขตเป็นโรคหัวใจว่ะเฮ้ยยังไงยังไง
มันมันเป็นโรคหัวใจไหนบอกเป็นนักวิ่งอ่ะโอ้ยเป็นนักวิ่งตั้งแต่สมัยนักเรียนนู่นพี่ เฮ้ย แต่มันบอกเป็นตัวเขตเลยนะโอ้ยเขตการศึกษาปฐมวัยอะสิ
โอ้โหโอ้ยเป็นตัวเขตสมัยประถมโน่นตอนเด็กเลยว่างั้นอย่างนานเลยอ่ะ
ไอ้ตุ๋ยไอ้ตุ๋ยเฮ้ยไอ้ตุ๋ยพี่มันไม่ฟื้นแล้วไอ้ตุ๋ย
โอ้ยตายไปเหอะไหมไอ้ไอ้ไม่เจียมสังขารแหมมาเยาะเย้ยแต่คนเราอะนะทำอะไรต้องคิดบ้างอย่างเงี้ยเรียกไม่รู้จักคิด
นักพนันก็เลย คุยว่า เนี่ยผมไม่ธรรมดานะผมนี่เป็นนักวิ่งเขตนะไม่ได้กินผมไม่ง่ายหรอกนะครับปุ๊บเป็นลมวิ่งไกลมากหมดแล้วเพื่อนมาหิ้วปีกนะครับนำมาขึ้นรถ
ตอนนี้คงได้เป็นตัวเขตอีกครั้ง เขตศาลาสี่ สวดเจ็ดวันเผา
ขอขอบคุณดาบตำรวจสายันแคนติผู้บังคับหมู่งานจราจรสภ.เมืองพลจังหวัดขอนแก่นเจ้าของเรื่องนักวิ่งตัวเขต